สวัสดีน้องชายทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาทำสามสูตรนะครับที่ทำให้ผลไม้ใหญ่ๆนะครับก็คือเอาง่ายๆเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับแล้วเข้าใจง่ายๆเลยนะครับว่าสามสูตรนี้มีอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มคลิปเนี่ยพี่ฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนขอไลค์แค่นั้นเองใครที่กดไลค์แล้วขอบคุณมากนะครับแล้วขอให้น้องชายได้ต้น Dragon Pepper ไวๆนะครับโอเคไปดูคลิปกันเลยน้องชายอย่างแรกนะครับวิธีแรกคือง่ายๆเลยอันนี้เป็นวิธีที่เราใช้กันมาอยู่แล้วตั้งแต่นานนะตั้งแต่พี่ทำคลิปมาน่าจะสักพักแล้วนะครับโอเคให้น้องๆเนี่ยเตรียมสปริงเกิลมานะครับทุกอันเลยนี่ทุกอันเลยนะครับผมจะรวมสามสูตรอันใหม่แล้วก็อันเก่าแล้วก็อันกลางที่พี่คิดว่ามันน่าจะใช้ได้นะครับอ่ะก็มี basic นะครับ master godly advanced นะครับแล้วก็ถ้าใครกำลังมองหาแมลงปอและคูณ red fox นะครับหรือว่า disco bee เนี่ยพี่ขอให้นำมาร้าน Nemo Shop เลยนะบริการดีปลอดภัยแน่นอนไม่โกงไม่เกรียนนะครับและตอนนี้มีกล่องสุ่มไอดีต้นแคดดี้บอกได้เลยนะครับว่าโคตรคุ้มนะครับไม่มีเกลือนะน้องใครสนใจนะครับพี่แปะลิงก์ที่ใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะน้องชายอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาต้น amber แล้วกันนะครับ แล้วก็วางต้น advanced ไปเนี่ยอย่างละสามนะครับอันนี้สามอืมอันนี้สามนะครับแล้วก็ basic อีกสามนะครับวางไปเลยนะน้องหนึ่งสองสามแบบนี้นะครับอ่ะแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ godly แค่หนึ่งพอนะเอา godly แค่หนึ่งพอแล้วก็ master แค่หนึ่งก็พอนะครับอันนี้คือสูตรแรกนะน้องอันนี้คือแค่น้องเก็บนะครับซิมเกิลให้ครบเลยหมดเนี่ยแล้วก็เก็บครับอันเดิมเก็บให้หมดเลย อันนี้มันถึงปะวะ godly ถึงไหม godly น่าจะถึงนะไอ้ godly ไม่ถึงปะวะน่าจะถึงอยู่นะทุกคนเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมมาดูนะว่ามันจะใหญ่แค่ไหนแต่จริงๆอ่ะถ้าเราไม่อยากเสีย Robux เหมือนพี่ใช่ไหมก็คือให้น้องออกเกมประมาณสี่สิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนั้นแต่ของพี่ก็กดเลยแล้วกันนะเพราะว่าอยากรู้นะครับว่ามันใหญ่ไหมอ่ะคืออันนี้เป็นสูตรแรกเลยนะที่พี่เคยใช้มาตั้งแต่แบบ เล่นเกมนี้ครั้งแรกนะครับปั้งมาดูนะครับว่าใหญ่หรือเปล่าอ่ะมาแล้วนะครับ ก็ใหญ่ปะวะก็ใหญ่อยู่นะ กิโลอ่ะเดี๋ยวลองเก็บก่อนนะทุกคนอันนี้เป็นสูตรแรกนะครับมันยังใหญ่ไม่สุดคือมันอยู่ที่ตามงบนะครับอันนี้คืองบอันดับแรก ไอ้งบอันดับที่สองเนี่ยคือมันจะใช้ mooncat นะครับอันดับสามใช้สปริงเกิลอันใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเก็บนะครับว่าได้กี่โลนะครับปึ้งปึ้งกี่โลครับอันนี้ห้าสิบห้าโลนะอันนี้ก็สามสิบเก้าโลนะครับประมาณนี้สองนี้สามสิบเก้าผมกดใจไปแล้วกันนะอยากรู้ว่าอ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับสูตรที่สองอันนี้เป็นสูตรสองนะคือใช้แมวนะครับใช้แมวอันนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละเพราะพี่เคยทำคลิปไปแล้วนะ ผมมีแมวทั้งหมดหกตัวนะครับ แต่พี่ว่านี้มันยังไม่ไม่ชิดกันเอาเอาเอาแบบว่าให้มันชิดกันก่อนเนาะเนี่ยให้มันชิดกันหน่อยอ่าอย่างเงี้ยเออผมก็วางแมวไปเลยครับสองสามสี่ห้าหกวางไปแล้วนะทุกคน โอเคครับเหมือนตอนนี้น้องแมวจะนอนแล้วนะแต่ว่าพี่ยังไม่อยากให้มันนอนโอ้โหอันนี้โคตรใหญ่ ใหญ่จัดเลยอะเดี๋ยวรอน้องแมวจริงๆอะมันต้องเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือยังไม่นับนะเดี๋ยวรอให้อันนี้เต็มก่อนนะกับซิมิงเกิลอันเก่าหมดก่อนนะทุกคน หรือไม่ต้องรอให้หมดก็ได้วะซิมิงเกิลอ่ะเดี๋ยวรอแมวมานะครับมาโอเคครับตอนนี้ผมเอาอีกไอดีหนึ่งเร่งโตนะครับปั้งโอ้โห ดอกใหญ่มากอันนี้คือน่าจะมีแมวมาช่วยนะอันเนี้ย คือใหญ่จัดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนแล้วกันนะทุกคน โอ้โหกิโลวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเก็บมานะครับอันนี้แปดสิบแปดกิโลนะครับโอ้โห อ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับพี่จะเอาต้นเดียวเลยรอต้นเดียวล้วนๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมปักสปริงเกิลใหม่ สูตรแรกก็ประมาณห้าสิบสูตรสอง แปดสิบจริงหรือเปล่าขออีกรอบหนึ่งได้ไหม แมวไปนอนเร็ว นอน <laughs> โอ้มันไม่นอนเลยอันนี้นอนไหม เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่นอนยังไม่นอนครับเดี๋ยวหาจังหวะดีๆแล้วรีบวางสปริงเกิลนะครับอันนี้คือโดนยังวะ ยังไม่โดนใช่ไหมมันต้องอยู่ตรงกลางๆนะทุกคน เนี่ยนี่คือเป็นสูตรที่สองนะครับอืมสูตรสองคือเราจะใช้แมวนะครับกับสปริงเกิลทุกอันนะครับเหมือนวิธีแรกส่วนวิธีแรกนะครับผมจะใช้สปริงเกิลทุกอันเลยนะครับแต่ว่ามันใหญ่ไม่เท่าแมวเพราะว่าแมวเนี่ยมันจะช่วยให้ผลไม้ของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับคือเยอะมากๆ หนึ่งจุดห้า เท่านะอ่ะประมาณนี้ต่อไปนะครับสูตรที่สามสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่พี่คิดว่าน่าจะใหญ่สุดแล้วนะ <laughs> ตอนเนี้ยคือผมเห็นสูตรเนี้ยคือมันเวอร์มากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเป็นสูตรที่ใช้สปริงเกิลอันใหม่นะครับก็ใช้อะไรเยอะขึ้นนะทุกคนแต่รอบนี้เรามาใช้ห้าสปริงเกิลเลยนะครับอ่ะก็ซื้อเลยนะ อยู่นี่นะครับ sweet เนี่ยซื้อไปเลย จริงๆก็ craft ได้นะครับแต่ว่าพี่ไม่ได้ craft นะเพราะว่ามันต้องใช้ฟักทองปะ pumpkin อ่ะไม่ใช่ดิ watermelon นะครับโอเคแต่สูตรนี้ต้องใช้กับอันนี้เท่านั้นนะครับเป็นแต่ละพันธุ์ของมันอ่ะอันนี้เป็นพันธุ์ของแบบพวก watermelon pumpkin moon melon อะไรประมาณนั้นนะพี่ว่านะอ่ะเดี๋ยวเราจะวาง moon melon ผมมีป่าวะเนี่ยอ่ะมีอยู่นะสี่เมล็ดรอก่อนนะครับแมวน่าจะนอนฉ่ำอยู่นะเอาผมมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสองสามสี่แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับผม เอาให้โตหมดเลย อ่ะรดให้โตหมดเลยนะครับ ให้โตก่อนนะ อ่ะโตแล้วโอเค แล้วเดี๋ยวรอแมวมานะครับแล้วผมจะปักสปริงเกิลให้หมดเลยนะอ่ะแมวมายังมา มา คือต้องขอสักอันหนึ่งสักต้นหนึ่งก็ได้หรือไม่ก็รวมกันเลยก็ได้นะเจ้าแมว แมวมาเร็ว นอน นอนคือถ้านอนตรงนี้ผมก็เอานะผมมันไม่มาดิเดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน <laughs> รอให้แมวมานอนก่อนนะครับวิธีที่สามนี่คือต้องเอาซุกสปริงเกิลนะครับบวกกับแมวและบวกกับสปริงเกิลอันใหม่นะครับก็คืออันนี้ครับผม sweet อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับมาแล้วมาแล้วโอ้มันไม่นอนนะดิ นอนเถอะเพื่อน มันไม่นอนอ่ะเจ้าแมวเลี้ยงไม่เชื่องเลย แล้วไปนอนตรงนี้ด้วยนะประเด็น โอ้โหคือนอนแต่ละที่ดีมากนะแต่แม่นอนตรงนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา มันไม่มาวะ เร็วๆอันนี้หกตัวนะผมยัดมูลแค่หกตัวเลยนะ ไม่มาหน่อยเหรอเพื่อนต้องรอจังหวะให้เขามาตรงเนี้ยให้ได้นะครับ อืมเหมือนต้นเนี้ยจะโดนนะครับอยู่ต้นเดียว อันนี้มันจะโดนอยู่ต้นเดียวนะครับตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะมันก็ไม่ไม่คุ้มนะแต่ก็ปักได้นะทุกคนนะเดี๋ยวลองดูนะ ปักไปเลยนะครับหนึ่ง สองสามนะครับแล้วก็ advance อีกสามนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลี่อย่างละหนึ่งนะครับ master อย่างละหนึ่ง sweet หนึ่งครั้งนะครับโอเค มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้เร่งโตนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้า Robux มาครับเรียบร้อยโตแล้วทุกคน ปึ้งมาแล้วครับโอ้โห แต่ผมว่ายังใหญ่ไม่สุดครับน่าจะต้องรอก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรารอให้แมวมาตรงนี้อีกทีนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บหมดเลยนะเก็บให้หมดเลยอันนี้ก็คือใหญ่แล้วนะแต่มันยังใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะครับคือผมเห็นของชาวต่างชาติอ่ะคือใหญ่แบบทะล้นทะลักแมปไปเลยนะคือใหญ่เวอร์เลยนะทุกคนติด pollinate นะครับอ่ะเดี๋ยวรอเจ้าแมวมาแล้วผมจะเก็บหมดเลยนะอ่ะมาแล้วครับโอ้โหตรงนี้ด้วยเอาเก็บเลย ตรงนี้ซะด้วยครับโดนหมดนะอย่างนี้ผมเก็บเลยครับ อ่ะเก็บหมดแล้วนะครับเรียบร้อยเร่งโต สปริงเกิลเหลือนะสามสามวิอ่ะเดี๋ยวรอแมวก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวผมจะกดเร่งโตอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้น่าจะเยอะนะทุกคนสปริงเกิลน่าจะยังทำงานอยู่ใช่ไหม อ่ะ มาครับ เรียบร้อยแล้วตรงนี้สวิตก็ทำงานอยู่ป่ะเดี๋ยวเรามาเร่งโตอีกรอบหนึ่งครับมาแล้วครับทุกคนบ้างเท่าไหร่โอ้โหมันก็ยังไม่ใหญ่นี่หว่า ก็ยังใหญ่ไม่มากนะ คือผมคิดว่าต้องรออย่างนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอสปริงเกิลหมด เดี๋ยวเดี๋ยวรอแมวมาครับแล้วเดี๋ยวค่อยวางสปริงเกิลใหม่พี่คิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะหรือไม่ก็เร่งโตมันอาจจะยังไม่เยอะนะครับหรือว่าผมต้องออกเกมเข้าใหม่วะสูตรแรกอ่ะคือสูตรแรกอ่ะเมื่อก่อนมันต้องออกเกมประมาณสี่สิบนาทีนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่แต่รอบนี้คือผมใช้วิธีการเร่งโตเอานะแต่ถ้ามันใหญ่ได้แค่เนี้ยผมว่า เราออกเกมเข้าใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอสปริงเกิลก่อนก็ได้ครับสปริงเกิลอีกเยอะเลย สองนาทีอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองสูตรเหมือนแคนดี้นะที่พี่เคยลองนานแล้วแหละอันนี้คือเป็นสูตรที่แบบนานมากคือผมจะไม่เอาแมวเข้ามายุ่งเลยนะรอบนี้เก็บให้หมดเลยนะครับ เก็บผลให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็เราจะปักสปริงเกิลทั้งหมดเลยนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้ advance กันหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ godly หนึ่ง master อีกหนึ่ง นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ผมจะใช้แตงโมด้วย อ่ะปักแตงโมไปด้วยนะครับปึ้งแล้วผมก็จะ เร่งโตเลยนะครับคืออยากรู้นะถ้าเร่งโตแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าไม่ได้ต้องออกเกมสี่สิบนาทีเหมือนเดิม อ่ะไป ตึ้งนะครับมาดูกันใหญ่ไหม ก็ยังไม่ใหญ่มากแต่อันนี้ติด rainbow หรอ คือ ก็ยังใหญ่ไม่เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะลองออกเกมเข้าใหม่ดูนะครับว่ามันจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะน้องๆโอเคไหม อ่ะมาแล้วนะครับอันนี้คือผมรอไปประมาณห้าสิบนาทีนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าออกเกมเข้าใหม่ จะยังดีกว่าหรือว่าเร่งเหมือนเร่งโตผมก็อยากรู้เหมือนกันนะคือถ้าออกเกมเข้ามาใหม่แล้วมันดีกว่าเนี่ยเร่งโตแม่งคืออย่าไปเสีย Robux เลยนะน้องๆอ่ะเดี๋ยวรอให้มันหน้าจอขาวก่อนนะครับ อืม ส่งสวิตก็อยู่นะครับอ่ะ ใหญ่แค่ไหนมาดูกัน เฟิบ when you live in ลึกปั๊บปั๊บปั๊บปึ้ง ใหญ่เหรอวะเนี่ย เฮ้ยทำไม ก้านมันยาวจังวะแต่ว่า อันนี้คือมันยังไม่โตเหรอครับตัวหรือว่าอะไรครับ เฮ้ยยังไม่โตเหรอวู้ใหญ่อยู่นะ เร่งโตไหมอ่ะใกล้โตแล้วใกล้โตแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแต่มันก็ยังใหญ่ไม่สุดอะ คือของหลังนี่คือแบบ ทะลุอะทะลุไปเลยอะทุกคน พี่ก็ไปดูเขามานะแต่ทำไมมันไม่ใหญ่วะเนี่ยสูตรเนี้ยสูตรที่สามอะ อาจจะต้องทำไปเรื่อยๆปะอยู่อยู่ที่ดวงไหม แล้วเหมือนว่าจะโตไม่สุดด้วยนะประเด็นอะคือ <laughs> ยังโตไม่สุดนะพี่ว่าอันนี้น่าจะใหญ่ประมาณเท่านี้แล้วกันผมว่านะประมาณเนี้ย ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ถือว่าดีกว่าเร่งโตออกเกมเข้าใหม่น่าจะยังดีกว่านะครับถ้าแมวมาติดเนี่ยผมว่าใหญ่กว่านี้เยอะแน่เพราะผมไม่ได้เอาแมวให้มาติดนะครับก็คือออกเกมดีกว่านะออกเกมสี่สิบนาทีแล้วเข้ามาใหม่ดีกว่าอืมแต่รอแมวด้วยนะรอแมวก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวางสปริงเกิลดีที่สุดแล้วนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีสามสูตรประมาณนี้สูตรแรกคือใช้สปริงเกิลทั้งหมดเลยนะสี่อย่างนะครับสูตรที่สองคือ ใช้ mooncat เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็สูตรที่สามคือใช้ทั้งหนึ่งทั้งสองรวมกันแล้วก็รวมกับสปริงเกิลหมายคือสปริงเกิล แตงโมปะ sweet อะถามว่าทำไมต้องใช้อันนี้ครับพี่เพราะว่าอันนี้นะครับมันจะทำให้มีโอกาสที่ใหญ่ขึ้นนะครับเห็นไหม size bonus นะครับเห็นไหมพวกตระกูล watermelon pumpkin moon melon เนี่ยอันนี้คือดีครับเพิ่มใหญ่ขึ้นแน่นอนดีมาก โอเคคลิปนี้เขามีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองกันใหม่ในคลิปหน้านะลองวิจัยกันไปเรื่อยผมทำเรื่อยๆครับทำจนกว่าจะได้แล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับน้องชายจุ๊บๆครับผม